สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็กรีดยางเพิ่งจะเสร็จครับผม มื้อนี้ ไปพ้อของดีพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปชมครับผม อยู่ป่ายาง เพิ่นกรีดยางผมก็แล้วครับพี่น้อง เจ็ดโมงกว่าล่ะ ไปแล้ว อู้ ถือกระแปงยางดงๆไปแล้วพี่น้อง กรีดยางไปพ้อของดีพี่น้อง ติดตามไปชมกันครับพี่น้อง อยู่ในถุงก็มีเห็นบ่อยู่ในถุงก็มีห้อยห้อยติดเอวไปเลยครับ ถุงย่านถุงบ่พอใส่เอากระแป๋งไปเลยครับบัด ไม้เด็ดไม้เด็ดพี่น้องอยู่ป่ายาง บรรยากาศป่ายางครับ เดี๋ยวพี่น้องไกลถึงแล้ว อยู่หิมทางเลยครับผม อีกแต่ว่าเขาบ่เห็นครับผม โอ้ยางครับผม ออกแต่ต้นนี้แง่เนี่ยนะครับผมต้นน้อยๆก็บ่ออก ออกได้ยังสีทุกต้นเนาะอู้ จำเลยครับผม เนี่ย ลงมือแล้วครับ ลงมือแล้ว มือครับผม ว้าว เป็นหมูเป็นหมูเลยครับผม เบิ่งครับ อ้อมโพ้นนี่ครับผม ว้า โอเคครับ แจมแจมแจมครับผม อีกหมู่หนึ่งครับผม อยู่หิมถนนเลยครับ ดีเลย จานยางเดี๋ยวเอา มึงครับผม จานยางเอาใบไม้ปกไว้ครับผม อู้ยเบิ่ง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  คักขนาดได้ครับผม อู้ยเบื่อ นี่ครับผม ดอกขนาดนี้ แก้มเลยครับเนี่ย นี่ครับ ได้แกงอยู่ครับผม อีกหมู่หนึ่งครับ โอ้ยเบิ่งพี่น้อง ว้า เนี่ย อืม เบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเป็นซ่อนดอก นี่ก็แม่นนี่ครับนี่ นี่ก็แม่นครับผม โอ้ยซ่อนดอกพี่น้องเอ้ย เห็ดปวก พ่อหมู่บ้านนี่ครับผม แก้มเลยครับผมนี่
อืม
นี่อยาก
เปื่อย
เปื่อยแล้วครับผมถือฝน ก็พอได้อยู่ครับผม
อืม
พ่อว่านนี่พอดีแกงเลยครับ
แต่คนมาหลายก็เลย
เบิ่งดอกครับผม เนี่ยดอกขนาดนี้โอ้แจ่มเลยครับ
เน่าถือ ได้หลาย แต่มีเพื่อนฝนตกมันบ่เห็นอีกเน่าอีก
แต่ไม่เห็นสาเนี่ยครับโอ้ย ได้
แต่
เบิด
เฮ็ดแล้วก็ เน่าหมด หมดแล้วมันเป็นเลย
กระดอกบ่ค่อยใหญ่ครับผมนี่ แต่ก็ แต่ตัวนี้ยังบ่ค่อยไอ้นี่ครับผม ดอกครับ อู้ เพิ่งจะได้เห็นนี่แล้วพี่น้องเอ้ยปีนี้เพิ่งจะได้เก็บเป็นหมู่ ทุกปีขึ้นทีละดอกสองดอกครับผม
เดี๋ยวไปชี้ปุ๋ยเอา โอ้ย
เออ หัวหมูใหญ่คักกว่านี้ครับผม นี่ก็พอดีแกงอยู่ครับ
เนื้อมันเปื่อยอยู่นะไม่นาน แต่ก็เริ่มจริงๆ เปื่อย มาคิดไป
เอ้ย ซ่อนเลยครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องอู้ พอดีเลยนี่พอดีแกงครับ ดอกบ่ค่อยใหญ่ครับผม ครับ อู้ดอกนี่ครับผมขาไหม คอนิ้วก้อยครับผม
นั่นโอ้ แก้มกระสอบขึ้นเลย เดี๋ยวให้กด
นี่ครับผม ได้แกงแล้วได้แกงแล้ว
โอ้ยนี่ โ
อุ้ย มาครับพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดปวก พอแบบนี้
อ้เป็นมองเห็นเลย
ยางมั่นครับผม
เนี่ย มันบัง
มันพอแบบนี้
โอ้ยนี่นี่ โอ้ย เนี่ย
ดอกทุกจุ่มครับ อุ้ยเบิ่งพี่น้อง ได้ยังสี่เนาะอุ้ย
เอาคือกระป๋องไว้โอ้ย มันให้ตายางให้ตุ๊ดแตก เก็บเก็บเองตอนเด็กเก็บเอ็มซ่อน เอาหมดแล้วมันเลย
เห็นแล้ว
หมดแล้ว มันเป็นของมันเชื่อเลย
พอได้แกงครับผมแบบเนี้ย อู้ยมันซ้อนเด้อพี่น้องเลย
เฮ็ดหยังกัน ขี่ ยัง นั่นไม่เครียดมันมันดอกพุธมันไปว่าขาว
เนี่ยนะ ดอกมันก็เกลียไอ้เนี่ย เบิดพี่น้อง
หมดเลยเหรอ
พอได้แกงอยู่ครับผม
อือฮึ
แล้ว
หมดแล้ว